เด็กเขาเล่นอะไรก็สนุกนะคะ มันเขาละ <laughs> มีสาวๆด้วย ทำไมไม่มีหนุ่มๆเลย สองคนนี้เล่นทั้งวัน เห็นแล้วก็คิดถึงเด็กๆ ย้อนกลับไปได้รุ่นเรามันจะมีไหมสไลเดอร์เนี่ย อย่างน้อยก็ถลายไปตาม คันนา <laughs> ลงตามคลองกระโดดต้นไม้อย่างนี้ <laughs> เด็กคนไทยบางคนก็ว่ายไม่ได้ว่ายน้ำขนาดนี้ไม่ได้นะคะ นี่ยังเก่งนะเนี่ย ตัวเล็กๆ เดี๋ยวก็หลุดโค้ง <laughs>